พระเอกหน้ามนติดดินนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือพายในชุดบ้านๆสุดชิล พระเอกหน้ามนขวัญใจสาวๆ ทอย-ปฐมพงศ์เรือนใจดี ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมาสักพัก และด้วยฝีไม้ลายมือการแสดงของหนุ่มทอยทำให้มีแฟนคลับติดตามแทบทั้งประเทศ ซึ่งนอกจากเราจะได้เห็นผลงานเขาจากจอแก้ว ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จากอินสตาแกรม @ทอยปฐมพงศ์อีกด้วย ล่าสุดหนุ่มทอยได้โพสต์ภาพมาในชุดเสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น และรองเท้าแตะนั่งทานก๋วยเตี๋ยวเรือพาย ที่สมัยนี้หาทานยากมากๆ โดยเขาก็ได้นั่งกินไปเลยที่โป๊ะริมน้ำพร้อมระบุข้อความว่าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการ และแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ขอพิกัดด่วน แถมเข้ามาชมในความน่ารักในลุคนี้จำนวนมาก ขอขอบคุณภาพ IG ทอย-ปฐมพงศ์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ